โจ
ไอสตาร์เดอะโจ
ตัวไอ้เหี้ยตรงๆไม่ต้องแปลแล้ว หน้ามันไส้
โอเค
รับรางวัลด้วยพี่
Thank you, thank you very much, thank you.
โอ้ยเอาแก้วฟอน
โอเค โอเค รักทุกๆคน
เฮ้ยคนนั้นนิ้ว
อ๋อเนี่ย I stand a shore Respect my crying Is wrong.
ไม่อยู่นี่
เอาใหม่หัวใหม่ โนโนโน
Be the spring. โจ๊กต้องต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละ มันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่
จะใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ขอไข่ไก่แล้วกัน
โจ๊กเอาชามเล็กชามใหญ่
ขอใหญ่เลย
กินที่นี่หรือห่อไป
ฝากลูก
พิเศษหรือธรรมดา
เฮ้ยพิเศษเลยพิเศษเลย
โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่ครับ
จะใส่หมูสับหรือหมูบด
เอาหมูบด
โอ้ยโจ๊กหยอกกระเทียมพริกไทย
ของชอบ
ใส่ขิงนิดหน่อย โรยต้นหอมผักชี
โอ้ยฝีมือจัดเลย
โจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
อ้าว
เหลือแต่ผัดไทยกับหอยทอด
โอ้ยหอยทอด
ไม่รู้คอ
โอ้ มาสิแม่มึง กูจะกินเต้าถึง อย่าทะลึงนะผัวอีดำ
โอ้ ฮักกันบ่ได้ดอก
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือที่ดัง
โอ้
เฮ้ย
ยดอกเหยียบตีนไอ้เหี้ย
บอกเอ๊ะจบเพลงแล้วนี่หว่า
ไม่เหยียบตีนกู
วันนี้แซ่แก้ว
อะไรนะฮะ
วันนี้แซ่ครับ
อะไรวะ
วันนี้แซ่เจ้า
อะไร
วันนี้แซ่พระเจ้าแล้ว
อะไร
พูดเสร็จไม่ถอยไปแล้ว
อ๋อ
ไปยืน